ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชายบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมาร ยักษ์สียักษ์สาทั้งหลายเหล่าครุฑทั้งหลาย แล้วก็เราเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมนะมดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย นะที่ตายลง นะใน ปรากฏการณ์ต่างๆนะในวัดก็ตามนอกวัดก็ตาม นะแล้วก็เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ นะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย ทั้งในภาคหยาบก็ตาม ภาคทิพย์ก็ตาม ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้น ขอน้อมถวาย แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธะ มหาพุทธะ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จากกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น <coughs> ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ <coughs> ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย <coughs> ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหา
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง ปฏิเสธปฏิฆะ ดูถูกเหยียดหยาม ดูหมิ่นดูแคลน เคยทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทา ต่อพระสัจธรรม ต่อพระศาสนา ต่อองค์มหาบารมี ต่อองค์คุณเบื้องสูง ต่อผู้โปรดสัตว์ หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย เคยดื้อรั้นดื้อดึง ด้วยทิฏฐิมานะ ต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย อย่างสุดโต่ง อย่างหัวชนฝา หลงเอาแต่โลกียวิสัย เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ <coughs> ความเห็นความหมาย ของตนเป็นประมาณ ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย ผิดต่อพระศาสนา ผิดต่อพระสัจธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น ให้หลงวกวน อยู่ในความมืดมน แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย ในความหยาบกระด้าง แห่งพฤติกรรมทางกาย วาจาใจทั้งหลาย กรรมที่เคยยินดีพอใจ ลุ่มหลงมัวเมา เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี ในการส่งเสริม การกระตุ้น การค้าขายให้บริการ เคยชักชวน เคยบีบบังคับ เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น ต้องหลงตอกย้ำวกวน หมกมุ่นในการรู้การเห็น การนึกการคิด ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในกามราคะทั้งหลาย ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย ในจริตราคะทั้งหลาย ในกามนุสัยทั้งหลาย ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย ในความเห็นความหมายทั้งหลาย ในรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ หลงยึดติด หลงมัวเมา ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ความหลงไหล ในความสวยงาม แห่งรูปกายของตน ในคตินิยม ในค่านิยม ในอุดมการณ์ทั้งหลาย ในสุรายาเมา ของมึนเมา และสิ่งเสพติดทั้งหลาย ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย ในความแปลกใหม่ ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในความสุขสบายทั้งหลาย อารมณ์จมแช่ แห่งความรู้สึกทั้งหลาย ความหลงไหลมัวเมา ในการเสพสังวาส เสพเมถุนทั้งหลาย กรรมที่เคยเกี่ยวพัน ในเรื่องชู้สาว รักสามเศร้าทั้งหลาย กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ เพื่อผลประโยชน์แห่งตน และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยแอบเบียดบัง ฉ้อฉลคดโกง วัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้กำลัง <coughs> ใช้อิทธิพลแห่งตน ในการข่มขู่ บังคับขืนใจผู้อื่น ในการหาอยู่หากิน ในการหลอกลวงผู้อื่น ในการค้าขายยาเสพติด การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย
การค้าทาสค้ามนุษย์
การใช้แรงงานผู้อื่น
การใช้แรงงานผู้อื่น
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ในการหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ
หาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
ไม่ว่าจะทางตรง
ไม่ว่าจะทางตรง
หรือทางอ้อมก็ดี
หรือทางอ้อมก็ดี
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลาย
อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว
กุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
จะกระทำด้วยตนเองก็ดี
จะกระทำด้วยตนเองก็ดี
หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี
หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ที่เคยทำให้ตนเอง
ที่เคยทำให้ตนเอง
และผู้อื่นทั้งหลาย
และผู้อื่นทั้งหลาย
ต้องหลงมัวเมา
ต้องหลงมัวเมา
ในกามคุณ
ในกามคุณ
กามารมณ์
กามารมณ์
ความติดเนื้อต้องใจ
ความติดเนื้อต้องใจ
ในอำนาจบาตรใหญ่
ในอำนาจบาตรใหญ่
ในโลกียสุขทั้งหลาย
ในโลกียสุขทั้งหลาย
และไกลห่างจากพระศาสนา
และไกลห่างจากพระศาสนา
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ยังความมืดมน
ยังความมืดมน
แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอองค์มหาบารมี
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงโปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา
จงอย่าเป็นผู้ที่หลงใหลมัวเมา
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ดังที่กล่าวมาแล้ว
ดังที่กล่าวมาแล้ว
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม
และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อสัจธรรม
อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด
อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด
ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด
ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
คตินิยม
คตินิยม
ค่านิยม
ค่านิยม
ความหลงพึงพอใจ
ความหลงพึงพอใจ
ในการรู้การเห็น
ในการรู้การเห็น
การนึกการคิด
การนึกการคิด
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัสทั้งหลาย
สัมผัสทั้งหลาย
ในความอยากความกระหายทั้งหลาย
ความอยากความกระหายทั้งหลาย
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกียวิสัยทั้งหลาย
ในกามราคะ
ในกามราคะ
ในอารมณ์กรรม
ในอารมณ์กาม
ในกามนุสัย
ในกามนุสัย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในความ
ในกามคุณ
ในกามคุณ
หรือกามารมณ์ทั้งหลาย
กามคุณทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในความสวยงาม
ในความสวยงาม
ยั่วยวนใจทั้งหลาย
ยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในวัตถุสิ่งของ
ในวัตถุสิ่งของ
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในสุรายาเมา
ในสุรายาเมา
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
ความละโมบ
ความละโมบ
ในทรัพย์สมบัติ
ในทรัพย์สมบัติ
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความสุขสบาย
ความสุขสบาย
ความสุขสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมา
ที่เคยกระทำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ในทุกกันทุกกับ
ในทุกการทุกกัป
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงได้มีส่วนในทั่วกัน
พึงได้มีส่วนทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี
อโหสิ
อโหสี
อโหสิ
อโหสี
อโหสิ
โส โสโส